สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มะนาวมีกระเป๋ามาแนะนำนะคะ กระเป๋าตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋ากันน้ำนะคะ เป็นผ้าไนล่อนสามารถใช้งานได้นะคะ มีสายให้เลือก 2 แบบด้วยกันนะคะ มี 2 ช่องใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้คือช่องกลางช่องในนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้ 2-3 เครื่อง ใส่กระเป๋าเงินนะคะ ใส่เหรียญได้หมดเลยนะคะ ใส่กุญแจรถนะคะ สะดวกสำหรับพกพานะคะ ไม่ว่าจะไปตลาดช้อปปิ้งหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์สามารถสะพายได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่สายให้ดูนะ ตัวนี้น่ารักมากๆเลย สีที่เราใช้ตัวนี้จะเป็นสีกุหลาบนะคะ คุณลูกค้า สะดวกจริงๆ เนี่ย คุณลูกค้าจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ เอาไว้สำหรับถือโดยไม่สะพายเนาะ มันจะมีแบบ body cross ได้ด้วยแบบนึงนะ อันนี้ก็รีบเนาะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ ถือได้นะคะ ถือได้น่ารักด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือคุณลูกค้าอยากสะพายเป็น body cross นะคะ สายเขาปรับได้นะคะ ก็คือใส่สายเข้าไป เดี๋ยวนะ ใส่สายเข้าไป ขอใส่อีกฝั่งหนึ่งก่อน เนี่ยใส่สายเข้าไปนะคะ แล้วก็สะพายนะคะ อย่างนี้ก็ได้เนาะ เหมาะสำหรับเดินทางนะคะ เนี่ยกุญแจนะคะ ใส่ได้กุญแจรถ โทรศัพท์มือถือนะคะ ยาดมอ่ะเนี่ยจริงๆคุ้มอ่ะยาอม ลูกอม <laughs> ยาหม่องกุญแจนะคะ นี่ถือได้สบายเลยนะคะ ดูข้างๆเขานะคะ กันน้ำได้นะคะ อันนี้น่ารักตะมุตะมินะคะสะพายแบบนี้ได้เลยนะ ใครที่สนใจก็จิ้มลิงก์ได้เลย สีตัวนี้ที่เราใช้คือสีกุหลาบนะคะ แล้วก็มีอีกหลายสีให้เลือกนะคะ สนใจตัวไหนจิ้มได้เลยนะคะ ทุกคน ของดีนะคะ ใช้ดีใช้คุ้มนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย